ยำใบหม่อนแบบง่ายๆค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้น้ำสลัดงาดำของ คิว พี นะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่มองอาหารทานเล่นนะคะ หรือไว้ทานเครื่องเคียงก็ได้ เจ๊กุ้งแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เจ๊กุ้งเก็บใบหม่อนมาจากหลังบ้านนะคะ นำมาแช่น้ำล้างให้สะอาดเลยค่ะ เพราะในใบหม่อนเนี่ยนะคะ มียางค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะ ล้างแช่น้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ใครที่มองหาอาหารทานเล่นนะคะ หรือว่าเครื่องเคียงบนโต๊ะแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ หลังจากที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ นำไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ยางเขาออกเลยค่ะ ล้างอีกครั้งแล้วพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าครัวตั้งไฟกันนะคะ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟเลยค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เติมเกลือเล็กน้อยเลยค่ะ ปิดฝาตั้งไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนิดนึงนะคะ เริ่มเดือดแล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำใบหม่อนที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ เจ๊กุ้งใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต้มให้นิ่มเลยค่ะ ต้มให้นิ่มเลยนะคะ เพราะยางเขาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เราต้มแล้วนะคะ เจ๊กุ้งจะนำไปช็อกน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นจะนำไปช็อกน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ สีจะสวยน่าทานเลยล่ะค่ะ นำไปช็อกน้ำเย็นได้เลยนะคะ ลองทำทานลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยถูกใจเลยล่ะค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะทำแบบง่ายๆ โดยการใส่น้ำสลัดงาดำของ คิว พี เข้าไปนะคะ น้ำสลัดงาดำของ คิว พี ตัวนี้เข้ากันได้ดีเลยค่ะ เจ๊กุ้งลองทำทานมาแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครชอบเข้มข้นสามารถใส่พริกป่นลงไปได้นะคะ ไม่ผิดกติกาละค่ะ วันนี้ขอใช้น้ำสลัดสำเร็จรูปของ คิว พี นะคะ พอเข้ากันได้ดีเลยค่ะ เจ๊กุ้งลองทำทานมาแล้วค่ะ กันได้ดีเลยล่ะค่ะเจ๊กุ้งลองทำทานมาแล้วค่ะ หลังจากที่ผักเย็นแล้วนะคะนำน้ำสลัดคิวพีนี่ค่ะเขย่าขวดก่อนนะคะแล้วราดลงไปได้เลยค่ะใครชอบพริกป่นสามารถเพิ่มได้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะลองทำทานลองทำทานกันดูค่ะรับรองว่าอร่อยถูกใจจริงๆนะคะคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ